สวัสดีครับเมื่อคืนไปจับมานะครับ Avanza ปี 12 คันที่ผมได้นี่ไมล์100,000นะครับรถมือเดียวเจ้าของว่าซ่อมศูนย์แต่ว่าผมดูก็น่าจะเข้าศูนย์นะเพราะแบตลูกนี้เปลี่ยนจากศูนย์มาแน่ๆแล้วก็ดูเนี่ยตามเม็ดอาร์คตามอะไรคานด้านล่างเนี่ยครับไม่มีรอยขยับคานทั้งสองข้างก็ทำให้เรามองเห็นว่าเนี่ยควรที่จะซื้อนะครับพอดีว่าคันเก่าเขาไม่ไหวละรถที่บ้านก็เลยซื้อคันใหม่นี่โดยรวมครับสีก็ 95% มีริ้วรอยตามนี้เดี๋ยวไปเก็บช่วงล่างสวย เป็นรุ่นขับหลังนะครับ 1.5 ตัวท็อป เบาะสวยครับแทบไม่ได้ใช้เลยทั้งเบาะกลางแล้วก็แถวหลังรถพวกนี้ถ้าเกิดใช้เยอะใช้น้อยดูจากพวกตามสครับเพจนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตามเบาะว่าถ้ามันมีรอยขึ้นลงเยอะจะมีรอยขูดอันนี้เบาะคนขับตรงนี้ถือว่ายังสวยเพราะถ้ามันเรียบไปเลยหรือว่าเป็นรอยขูดเยอะๆนี่แสดงว่าใช้เยอะนะครับพวงมาลัยแห้งเดิมอันนี้คือไม่ขาดอันนี้เท่าที่ดูเจ้าของเหงื่อไม่ค่อยเยอะนะครับมันเลยไม่เยินมากอันนี้ตัวเบาะมียับนิดหน่อยอันนี้ปกตินะครับส่วนใหญ่เนี่ยดูพวงมาลัยหัวเกียร์ดึงเบรกมือแล้วก็ตามปุ่มถ้าไม่ลอกนี่ก็ถือว่าผ่านก็โอเคเลยครับ ไฟไม่โชว์นี่ไม่แสนกับอีก 6,000 ก็เดี๋ยวผมเอามาเก็บสภาพ ตอนนี้เช็คช่วงล่างนะครับเรียบร้อยสภาพดีก็ เช็คแล้วก็ล้างเช็คดูโช้คดูสิ่งสกปรก เนี่ยครับใช้น้ำยาล้างห้องเครื่องล้างให้หมดล้างห้องเครื่องภายนอกนะครับสกปรกมากไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างให้ดูนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับใหม่เอี่ยมมี ปีกนก กับลูกหมากที่เขาเปลี่ยนมาใหม่มีสติ๊กเกอร์ของแท้อยู่นี่นะครับก็ค่อนข้างคุ้มถ้าซ่อมช่วงล่างมาปีกนกคู่หนึ่งก็หลายพันอยู่นะของแท้ลูกหมากอีกไอ้นี่ด้วยแขนตัวแขนแหลกก็คือทำมาครบแล้วนะครับเหลือเปลี่ยนผ้าเบรกผ้าเบรกมันเริ่มบางเบรกลื่นๆเดี๋ยวทำล้างใหม่ด้านหลังนะครับผ้าเบรกขัดแล้วยังหนาใช้ได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวเติมจระบีชุดตัวปั๊มเบรกหลังนะครับและเบรกหน้าเดี๋ยวถอดล้างใหม่เอี่ยมรถเดิมๆแห้งๆนะครับเดิมทุกอย่างโช้คก็น่าจะเดิม